นี่คือรายงานพิเศษข่าวด่วนด้าน AI ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2026 ครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่วงการเทคโนโลยีกำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมไปตลอดกาลเลยทีเดียว
การประกาศครั้งใหญ่จากหลายองค์กรระดับโลกที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในวันนี้นะครับ มันอาจจะกำลังนิยามวิธีการพัฒนาซอฟต์แวร์และ AI ใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้ สิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่ข่าวสารธรรมดาธรรมดา แต่คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั้งระบบเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรก ซึ่งอาจจะเป็นข่าวที่ส่งผลกระทบในวงกว้างมากที่สุดของวันนี้เลย นั่นก็คือเรื่องของการแข่งขันเชิงกลยุทธ์บนกระดานหมากรุก AI ระหว่างประเทศมหาอำนาจนั่นเองครับ
เรื่องของเรื่องก็คือ OpenAI ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งสำคัญครับ โดยการส่งจดหมายเตือนไปถึงสภาคองเกรสของสหรัฐเลยนะครับ เกี่ยวกับบริษัท DeepSeek จากประเทศจีน ซึ่งตอนนี้เนี่ยประเด็นนี้ถูกยกระดับให้กลายเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติและทรัพย์สินทางปัญญาไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วประเด็นสำคัญมันคืออะไร คือ OpenAI เนี่ยเขากล่าวหาว่า DeepSeek ใช้เทคนิคที่เรียกว่า distillation หรือถ้าแปลตรงๆ ก็คือการกลั่นกรองความรู้จากผลลัพธ์ของโมเดล AI ชั้นนำของสหรัฐ อย่างผิดกฎหมาย เพื่อเอาไปฝึกโมเดลของตัวเอง พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ มันก็เหมือนกับการลอกเลียนแบบความสามารถ โดยหาทางหลีกเลี่ยงข้อจำกัดต่างๆ ผ่านเราเตอร์ที่ถูกซ่อนเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่ามันถือเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อทรัพย์สินทางปัญญา และความปลอดภัยของระบบนิเวศ AI ของสหรัฐทั้งหมดเลยครับ
แต่ในขณะที่การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์กำลังร้อนระอุอยู่นะครับ อีกด้านหนึ่งของโลกเทคโนโลยี ก็มีความก้าวหน้าที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆเกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้เช่นกัน
ในความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ครับ OpenAI ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่ง ประกาศว่า GPT 5.2 เนี่ยได้ค้นพบองค์ความรู้ใหม่เอี่ยมในสาขาฟิสิกส์ทฤษฎีเลยนะครับ นี่เป็นการพิสูจน์ให้เราเห็นเลยว่า AI สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม ๆ และเข้ามาช่วยในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนที่สุดของมนุษย์ได้แล้ว
แล้วการค้นพบนี้มันเกี่ยวกับอะไร มันคือเรื่องของกลูออนครับ ซึ่งเป็นอนุภาคที่ทำหน้าที่เหมือนกาว ยึดเหนี่ยวส่วนประกอบที่เล็กมาก ๆ ในอะตอมเข้าไว้ด้วยกัน สิ่งที่ GPT-5.2 ทำก็คือ มันชี้ให้เห็นถึงปฏิกิริยาระหว่างกลูออนในรูปแบบใหม่ ที่นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่เคยเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ นี่คือการเปิดประตูบานใหม่สู่ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลเลยทีเดียว
ข้ามมาที่ฝั่งจีนกันบ้างครับ ในขณะเดียวกันอาลีบาบาก็ได้เปิดตัว Rin Brain ซึ่งเป็นโมเดล AI ที่ออกแบบมาเพื่อหุ่นยนต์โดยเฉพาะเลย จุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ ของมันก็คือความสามารถในการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง แทนที่จะถูกตั้งโปรแกรมมาแบบตายตัวเหมือนหุ่นยนต์ในยุคก่อนๆ
วิธีการทำงานของ Green Brain นะครับ คือมันจะผสานการมองเห็น การเข้าใจภาษาและการเคลื่อนไหวเข้าไว้ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเลยทำให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบๆ ตัวได้อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังปรับตัวได้แบบเรียลไทม์อีกด้วยครับ
ยังมีความเคลื่อนไหวจากจีนที่น่าจับตาไม่แพ้กันครับ นั่นก็คือ MiniMax ที่เปิดตัวโมเดล M2.5 และ M2.5 Lightning ซึ่งใช้สถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Mixture of Expert ทำให้โมเดลทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงมากๆ คือมันฉลาดเกือบจะเท่าโมเดลเรือธงเลยนะครับ แต่ใช้ต้นทุนที่ต่ำกว่ามาก
และนี่ครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของข่าวนี้ ต้นทุนการใช้งานถูกกว่าถึง 20 เท่า ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ 20 เท่า การลดลงของต้นทุนแบบมหาศาลขนาดนี้นะครับ มันหมายความว่าการเข้าถึง AI agent ที่สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติสำหรับภาคธุรกิจกำลังจะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ นอกจากโมเดลใหม่ๆ ที่ทั้งทรงพลังและต้นทุนต่ำลงแล้ว วันนี้ยังมีการเปิดตัวเครื่องมือและ API ใหม่ๆ ที่จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อนักพัฒนาอีกเพียบเลยครับ
เริ่มที่ Anthropic ที่กำลังเข้าสู่สมรภูมินี้แบบเต็มตัวเลย ด้วยการเพิ่มความสามารถใหม่ๆ ให้กับผู้ใช้งานโมเดล Claude แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งแน่นอนว่านี่คือการท้าชนโดยตรงกับคู่แข่งอย่าง ChatGPT และ Microsoft Copilot ครับ และมีอะไรใหม่บ้างล่ะครับ โอ้โห เพียบเลยครับ ผู้ใช้ฟรีจะสามารถสร้างไฟล์เอกสารต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น Excel PowerPoint PDF แถมยังเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันยอดนิยมอย่าง Slack หรือ Notion ได้อีก แล้วที่สำคัญคือยังสร้างทักษะเฉพาะทางของตัวเองได้ด้วย นี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับทั้งผู้ใช้ทั่วไป และนักพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยครับ
ในขณะเดียวกันนะครับ Brave ก็ได้เปิดตัว LLM Context API ตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนวิธีการที่ AI เข้าถึงข้อมูลบนเว็บไปเลย คือแทนที่จะให้ผลการค้นหาเป็นแค่ลิงก์ URL แบบเดิมๆนะครับ API ตัวนี้จะส่งข้อมูลที่ถูกจัดโครงสร้างมาแล้วอย่างดี เป็นเหมือน Smart Chunks หรือกลุ่มข้อมูลอัจฉริยะที่พร้อมให้ AI นำไปใช้งานได้ทันที
ส่วนในโลกของธุรกิจนะครับ Oracle NetSuite ก็นำ AI เข้ามาช่วยงานด้านการเงินโดยตรงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปิดบัญชี การกระทบยอด หรือการรายงานผลต่างๆ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยังได้เปิดตัวแพลตฟอร์มแบบ Low Code เพื่อให้นักพัฒนาสามารถสร้าง Agentic Workflow หรือกระบวนการทำงานอัตโนมัติได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
เอาละครับ พอเรานำข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ แค่วันเดียวนะครับ มาต่อจิ๊กซอว์เข้าด้วยกัน เราจะเริ่มเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นแล้วว่า อุตสาหกรรม AI ทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางไหน
เทรนด์ที่เกิดขึ้นในวันนี้มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันอย่างชัดเจนมากครับ นั่นก็คือ AI กำลังก้าวจากการเป็นแค่ผู้ช่วย ไปสู่การเป็นผู้ลงมือทำงานได้ด้วยตัวเอง มันกำลังก้าวออกจากโลกดิจิทัลไปสู่โลกกายภาพผ่านหุ่นยนต์ ต้นทุนที่ลดลงอย่างมหาศาลกำลังเปิดประตูให้ทุกคนเข้าถึงได้ และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดระหว่างประเทศ นี่คือส่วนประกอบของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันเดียวครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เรารายงานไปในวันนี้นะครับ มันกำลังนำเราไปสู่บทสรุปที่ชัดเจนเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีอย่างเต็มตัว และนี่คือบทสรุปของวันนี้ครับ
วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2026 อาจจะเป็นวันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้เลยก็ได้ว่า AI ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมืออีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของโลกดิจิทัลไปแล้วอย่างสมบูรณ์ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่ทุกองค์กรต้องขบคิดตามครับ เมื่อโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย AI อย่างเต็มรูปแบบ คำถามก็คือ องค์กรต่างๆ พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วหรือยัง